โทษนะครับ ไม่ทราบว่าที่นี่รับสมัครงานไหมครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่รับสมัครค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่รับสมัครงานไหมครับ
ตอนนี้พี่ยังไม่รับครับนะยังไม่มีเลย ฮัลโหลครับ
พี่ครับ งานอะไรก็ได้นะครับ ให้ผมทำได้หมดเลยครับ
น้องอย่างนี้แล้วกันตอนนี้พี่ยังไม่มีตำแหน่งให้น้องเลยว่ะนะโทษทีนะพี่ยุ่งอยู่โทษนะครับ ครับคุยต่อครับครับผม ใช่ใช่ โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ร้านรับสมัครงานไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่เปิดรับเลยค่ะ
ให้ผมล้างจานหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับ
ยังไม่เปิดรับจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่นี่รับพนักงานเพิ่มไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่รับค่ะ
ยังไม่รับเลยเหรอครับ ให้ผมทำอะไรก็ได้นะครับ
ยังไม่รับจริงๆค่ะ
รู้ไหมครับว่าเงินหลักแสนตอนนั้นเนี่ยมัน โหดร้ายมันยากมากมันใหญ่มากสำหรับผมครับแล้วในสัญญาเนี่ยมันเป็นชื่อผมแล้วผมต้องรับผิดชอบคนเดียวครับ
ฮัลโหลวันใหม่ คือ เรารู้เรื่องแล้วนะ แกเป็นไงบ้างอะโอเคเปล่า
เราโอเค ไม่เป็นไร
ถ้ามีอะไรให้เราช่วยหรือว่าเราสามารถช่วยได้อะบอกเราได้เลยนะ
ขอบใจมากนะดิว
อืม เออ เรารู้จักรุ่นพี่คนนึงอะเขาเก่งมากเลย พวกเรื่องเทรดหุ้นธุรกิจอะไรเงี้ย เผื่อเขาจะให้คำปรึกษาแกได้ งั้นเดี๋ยวเราส่งเบอร์ให้นะ เขาชื่อพี่วีอะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับพี่วี ผมวันใหม่นะครับ พอดีว่าดิวให้เบอร์พี่มาครับ
พี่รู้เรื่องหมดแล้ว เงินน่ะมันมีมามีไป แต่เครดิตเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะเว้ย ต่อให้ใครไม่รับผิดชอบเนี่ย เราต้องรับผิดชอบ เพราะมันคือเครดิตเรา ชื่อเสียงเรา ถ้าวันนี้เองหนีเองไม่จ่ายเนี่ยมันไม่จบนะ แต่ถ้าวันนี้เองเข้าไปบอกเขาตรงๆ พี่ว่า คงไม่มีใครใจร้ายกับเองหรอก
ครับพี่สุครับครับพี่ผมวันใหม่นะครับ ผมสัญญาครับพี่ผมคืนแน่นอนครับ ครับครับ ครับพี่ตาม ครับพี่ ผมจะไม่จ่ายแค่ครึ่งเดียวครับ ผมจ่ายให้เต็มจำนวนเลยครับ ครับครับ ขอบคุณครับ ครับพี่ซี ผมขอเวลาแค่1 ปีนะครับ ห้ามถามห้ามทวงห้ามตามเลยครับ ผมสัญญาครับผมคืนแน่นอนครับ
ก็ตอนนั้นผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมถนัดมีอยู่2อย่างครับขายวัฟเฟิลแล้วก็เทรดหุ้น เท่าที่ผมคิดดูในระยะเวลา1ปีเนี่ยถ้าขายวาฟเฟิลแล้วมาคืนเนี่ยคงไม่ทัน ก็เลยมองว่าการเทรดหุ้นเนี่ยคือทางออกครับ
ขึ้นไปลูกขึ้นไป Yes ได้แล้วเว้ย
พี่วันใหม่ ดีใจอะไรอ่ะ
พอดีว่าพี่ทำงานได้เงินเยอะเลยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวต่อไปนี้ พี่วันใหม่เลี้ยงขนมหนูด้วยนะ
พี่จะเลี้ยงเยอะๆเลย300,000 หมดภายในพริบตา
พี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ผมอยากซื้อบ้านให้แม่กับน้อง ส่วนตัวผม ขอแค่รถแลมโบคันเดียวก็พอครับ
วันใหม่ แล้วรถหายไปไหนล่ะลูก
ผมขายไปแล้วครับแม่
ขายทำไมอะ
ผมจะเอาเงินมาลงทุนครับ
วันใหม่ แม่ว่าลูกหาอย่างอื่นทำดีกว่าไหม
แม่เชื่อผมเถอะนะครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วนี่ก็ เงิน100,000 บาท ผมหักจากเงินลงทุน แม่เก็บไว้ให้น้องเรียนนะครับ
จ้ะ วันใหม่ กินข้าวได้แล้วลูก
กินก่อนเลยแม่ผมยังไม่หิว เสียอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
วันใหม่ เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ วันใหม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
แม่อย่าเพิ่งมายุ่งกับผมตอนนี้นะแม่ผมอยากอยู่คนเดียว ปีใหม่ ทำไรเนี่ย ไปเล่นที่อื่นเลยไป
อะไรกัน วันใหม่ ลูกก็คุยกับน้องดีๆสิ น้องเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ถ้าน้องไม่รู้เรื่องเนี่ย แม่ก็ดูน้องดีๆสิ เราต้องไม่เครียด เราต้องทำได้ดิ
มันเป็นเพราะความผิดพลาดซ้ำๆของผม ผมไม่เคยปรับปรุงตัวเอง ผมทำแบบนั้นเดิมๆซ้ำๆจนมันผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ แต่มันก็ทำให้ผมได้เจอกับแสงสว่างครับ
เงิน100,000ที่เก็บไว้ให้น้องเรียน ผมขอยืมก่อนได้ไหมครับ เฮ้ย เป็นแบบนี้ได้ไงวะ?